เหนื่อยว่ะ เชื่อว่าทุกคนต้องมีสักช่วงเวลาในชีวิตที่เหน็ดเหนื่อยจากการทำงาน ผลพวงก็อาจจะมาจากสภาพเศรษฐกิจในยุคปัจจุบัน แต่นั่นก็ไม่ใช่ประเด็นหลักที่เราจะมาพูดกันในวันนี้ค่ะ ถ้าคุณเผลอกดเข้ามาดูคลิปนี้ นั่นก็แสดงว่าคุณกำลังมีภาวะหมดไฟจากการทำงาน แต่รับรองได้เลยค่ะว่าคุณจะได้รับประโยชน์จากคลิปนี้อย่างแน่นอน
Work life balance คืออะไร พูดให้เข้าใจง่ายๆเลยก็คือ การจัดสรรเวลาระหว่างการทำงานกับการใช้ชีวิตให้สมดุลกัน ช่วยให้ไม่เกิดอาการเบิร์นเอาท์ แน่นอนว่าถ้าทุกคนขาดสิ่งนี้ไปการใช้ชีวิตอาจจะไม่ราบรื่นอย่างที่คิดค่ะ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าเรามี work life balance ที่ดีหรือเปล่า ถ้าคุณมีสัญญาณเหล่านี้ นั่นแสดงว่าคุณกำลังขาด work life balance แต่ไม่ต้องกังวลไปค่ะ ถ้าหากคุณดูคลิปนี้จนจบแล้ว คุณจะมีวิธีจัดการกับเวลาที่ดีมากยิ่งขึ้นอย่างแน่นอน ผลกระทบจากการจัดการ work life balance ไม่ดีมีมากกว่าที่ทุกคนคิดอีกนะคะ ทั้งปัญหาด้านสุขภาพไม่ว่าจะเป็น ความเครียดที่อาจทำให้สุขภาพจิตเสื่อมลง อารมณ์แปรปรวน ขาดสมาธิ และที่ร้ายแรงยิ่งไปกว่านั้นเลยก็คือ อาจทำให้เกิดภาวะซึมเศร้าได้ค่ะ อีกอย่างที่แสดงออกมาชัดเจนเลยก็คือ สุขภาพร่างกายที่เปลี่ยนแปลงไป การเกิดโรคต่างๆ เพราะพักผ่อนไม่เพียงพอ ไม่มีเวลาออกกำลังกาย กินอาหารไม่ตรงเวลา สิ่งเหล่านี้ล้วนทำให้เกิดโรคต่างๆตามมา เช่น โรคอ้วน โรคเบาหวาน และโรคหัวใจค่ะ ผลกระทบอีกอย่างที่ร้ายแรงกว่าที่เราคิดก็คือ ผลกระทบด้านความสัมพันธ์ ทั้งกับคนในครอบครัวและคนใกล้ชิด ซึ่งถ้าหากว่าเราแบ่งเวลาในการใช้ชีวิตและการทำงานไม่ดี อาจทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างเราและคนรอบข้างเกิดความห่างเหินได้ค่ะ ดังนั้นการจัดลำดับความสำคัญและการวางแผนเรื่องของเวลา จึงเป็นสิ่งสำคัญในการใช้ชีวิตให้มีประสิทธิภาพและมีความสุขค่ะ
ในส่วนของการสร้างสุขภาพที่ดีในชีวิต ก็เริ่มต้นง่ายๆ ไม่จำเป็นจะต้องลงทุนอะไรให้มากมาย เพียงแค่คุณให้เวลากับตัวเอง ด้วยการจัดการความเครียด เช่น การพักผ่อนให้เพียงพอค่ะ
เน่เน่เน่ดึกแล้ว ทำไมยังไม่นอนอีก รู้ไหมว่านอนดึกมันไม่ดีต่อสุขภาพนะ
อ่านนิยายเกย์ค่ะ
นอกจากนี้การแบ่งเวลาก็ถือเป็นเรื่องสำคัญ ถ้าหากเราสามารถจัดการเวลางานและเวลาส่วนตัวออกจากกันได้อย่างชัดเจน เราก็ไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับเรื่องงานและเรื่องส่วนตัวค่ะ การออกกำลังกายเป็นอีกหนึ่งวิธีที่จะช่วยให้ร่างกายของเรานั้นหลั่งฮอร์โมนเอนโดรฟิน ซึ่งฮอร์โมนตัวนี้นะคะ ช่วยให้ลดความเครียดและสามารถเสริมสร้างสุขภาพได้
เทคนิคการบริหารเวลาแบบ Work life balance จะช่วยให้ทุกคนสามารถจัดสมดุลระหว่างเวลาการทำงานและเวลาการใช้ชีวิตส่วนตัวได้ค่ะ โดยเทคนิคที่พูดถึงมีดังนี้
ใช่ ก็ มีงานใหม่เข้ามา
สุดท้ายเป็นการพักผ่อนให้เพียงพอ สิ่งสำคัญที่สุดที่ควรทำคือ ให้เวลาตัวเองได้ผ่อนคลาย ไม่ว่าจะเป็นจากการนอนหลับ หรือแม้แต่การทำกิจกรรมที่ชอบก็ตาม
แต่แต่แต่ถ้าการบริหารเวลาในช่วงแรกนั้น มันยากเกินไป วันนี้กุ๊กกิ๊กมีเครื่องมือที่จะมาช่วยวางแผน จัดการเวลาให้ Work life balance ของคุณนั้นดีมากยิ่งขึ้นค่ะ วันนี้นะคะ เราก็จะมาแชร์เครื่องมือเล็กๆน้อยๆที่จะช่วยให้คุณนั้นบริหารจัดการเวลาให้ดีมากยิ่งขึ้นค่ะ ซึ่งตอนทำในช่วงแรกๆนะคะ มันก็อาจจะยากนิดนึงค่ะ แต่กุ๊กกิ๊กเชื่อว่าทุกคนนั้นสามารถทำได้อย่างแน่นอนค่ะ ในส่วนของการทำนะคะ ก็ไม่ยากเลยค่ะ เพียงแค่คุณมีกระดาษ ปากกา หรือใครสะดวกที่จะทำในโทรศัพท์หรือว่า iPad ก็ได้นะคะ การจด to do list หรือการวางแผนเป้าหมายระยะสั้นแบบรายวัน จะช่วยให้คุณนั้นสามารถจัดสรรเวลาในการทำกิจกรรมต่างๆ ตั้งแต่ตื่นนอนไปจนถึงเข้านอนได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ เราสามารถเสริมสร้างสุขภาพจิตใจให้แข็งแรงได้ เริ่มจากฝึกทักษะการผ่อนคลาย และดูแลสุขภาพจิตใจ หยุดคิดเรื่องเครียด และหากิจกรรมที่สร้างสรรค์ทำ เช่น ดูหนัง ฟังเพลง เล่นกีฬา ออกไปเที่ยว ทำงานอดิเรก สิ่งเหล่านี้จะช่วยให้เรามีโฟกัสที่ดีได้ค่ะ
ต่อมาคือการวางเป้าหมายในระยะยาวค่ะ ช่วงนี้ก็ยังถือเป็นช่วงต้นปีอยู่ การตั้งเป้าหมายที่จะทำให้สำเร็จภายในปีนี้ ไม่จำเป็นต้องเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่เสมอไป เราอาจเริ่มจากการทำสิ่งเล็กๆ เพื่อให้เรามีกำลังใจและอยากทำสิ่งนี้ต่อไป แต่ถ้าหากว่าทำไม่สำเร็จก็ไม่ต้องไปซีเรียสนะคะทุกคน แค่เราเชื่อมั่นว่าเราทำอย่างเต็มที่แล้วก็พอค่ะ
การเขียน journal หรือการจดบันทึกเรื่องราวในแต่ละวัน การทำแบบนี้เป็นประจำจะช่วยให้เรานั้นได้อยู่กับตัวเองมากยิ่งขึ้น การกรองความคิดออกมาเป็นตัวหนังสือ จะทำให้เราเข้าใจตัวเองมากยิ่งขึ้น และการทำแบบนี้เป็นประจำ จะทำให้เราคลายความเครียด และคลายความกังวลในชีวิตออกไปด้วยค่ะ นอกจาก Work life balance แล้วนะคะ ก็ยังมีอีกหนึ่งวิธีที่จะช่วยให้การทำงานของคุณนั้นสนุกมากยิ่งขึ้นค่ะ นั่นก็คือ Work life harmony หรือบางครั้งอาจจะถูกเรียกว่า Work life flow ซึ่งแม้จะใช้คำพูดที่ต่างกันนะคะ แต่ก็หมายถึงมุมมองที่ว่า เรื่องงานกับเรื่องส่วนตัวสามารถแยกออกจากกันได้ยาก และส่งผลไปถึงกันหมด เช่น ถ้าเราใช้ชีวิตอย่างมีความสุข เมื่อมาที่ทำงาน ก็จะมีความสุขไปด้วย ดังนั้น การใช้ชีวิตและการทำงานจึงสามารถทำควบคู่ไปด้วยกันได้อย่างมีความสุขค่ะ
สรุปแล้ว ถ้าเราผสมผสานทั้ง Work life balance และ Work life harmony เข้าด้วยกัน เราจะสามารถทำงานได้อย่างลื่นไหลและมีประสิทธิภาพมากขึ้น ส่วนในด้านการใช้ชีวิตก็จะส่งผลถึงสุขภาพกายและสุขภาพจิตที่ดีขึ้น ใช้ชีวิตได้อย่างราบรื่นและมีความสุขค่ะ
เรียบร้อยใช่ปะบ้านนี้ก็เอาไม่ใช่